วิเคราะห์บอลคืนนี้ประจำวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคม 2566 ครับ วันจันทร์วันนี้ก็คนไทยก็ยังไปอยู่ชดเชยกันอยู่นะ
วันอะไรวะ
เขา
วันรัฐธรรมนูญ
ชดเชย
อ๋อ
และอยู่กับผมเช่นเดิมครับจิ๊กโก๋กาบอลครับ
ผมจิมมี่กาบอลครับ
ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันนะครับ วันนี้เราคัดมาทั้งหมด 6 คู่กับบอลวันจันทร์นะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเราค่อยไปลุ้นหนักกับบอลแชมเปี้ยนลีกวันอังคารนะครับ วันนี้ครับก็เดี๋ยวเราก่อนไปวิเคราะห์กันไปสรุปผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับ
ไปกันเลยครับ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาจะบอกเลยจริงๆว่าเป็นค่ำคืนของฟุตบอลรองเลยแท้ๆชัดๆเลยครับทีมใหญ่นี่แทบไม่ทำเงินกันเลยสำหรับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับส่วนวันอาทิตย์ที่เราจะสรุปนะคู่แรกครับแอตเลติโกมาดริดพบอาเมเรียคู่นี้ครับแอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านชนะอาเมเรียไป2-1ทั้งที่ได้ประตูนำไปก่อน 2-0 ครับคู่นี้ต่อแอตมาดริดเสียเต็มครับ คู่ที่2ครับฟูแล่มพบเวสต์แฮมคู่นี้เราให้สูงไปที่ฟูแล่ม 2.5 นะครับคู่นี้แฟนฟูแล่มสุดยอดมากๆครับเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป5-0 ผลงานช่วงหลังของฟูแล่มเวลาเล่นในบ้านหรือว่าผลงานนอกบ้านหลังๆนี้ผลงานการเล่นดีขึ้นเยอะๆมากๆเลยครับ 3 4 5 นัดหลังยิงนี่เผลอๆเกินนัดละ3ลูกนะครับคู่นี้ฟูแล่มมากินเต็มกันไปนะครับ คู่3เกรกมองฟุตพบลิวครับคู่นี้ครับทีมเยือนลิวบุกกระหน่ำเลยนะครับแต่ยิงไม่ได้ครับจบเกมเสมอ 0-0 คู่นี้ต่อลิวไปเสียเต็มนะครับคู่ที่4ครับสุดกาพบไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคู่นี้ครับเสมอกันสู่1-1นะครับจบเกมเสมอ 1-1 คู่นี้เลเวอร์คูเซ่นเล่นละเลเวอร์คูเซ่นราคาเสมอคู่นี้เจ้ากันไปนะครับอีกคู่หนึ่งครับสเปอร์เปิดบ้านพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับโอ้โหนิวคาสเซิลเกมเยือนนี้ไม่เอาอะไรเลยอย่างที่แจ้งไปในคลิปครับถ้าสเปอร์มีซองฮึงมินนะครับเล่นสเปอร์ได้เลยนะครับแล้วก็สเปอร์ก็เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปเละเทะเลยครับ4-0ครับคู่นี้คู่ที่6เลกาเนตพบเอลเดนเซ่ครับโอ้โหเลกาเนตเปิดบ้านเสมอเอลเดนเซ่ไป 1-1 ได้ประตูนำไปก่อนในช่วงต้นครึ่งแรกครับแล้วก็โดนเอลเดนเซ่ไล่ตีเสมอก่อนจบครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังก็ไม่สามารถมีประตูเพิ่มได้คู่นี้จบเกมแล้วเสมอกันไป 1-1 คู่นี้ต่อเลกาเนตไปเสียเต็มครับคู่ที่7ครับ AS โรม่าเปิดบ้านพบกับฟิออเรนติน่าครับ โอ้โหคู่นี้สู้กันสนุกครับโรม่าได้ประตูขึ้นนำไปก่อนแล้วมันพลาดโดนใบแดงนะโดนฟิออเรนติน่าไล่ตีเสมอครับจบเกมคู่นี้เสมอไป1-1คู่นี้ต่อโรม่าปปเสียขึ้นครับและคู่สุดท้ายครับ พอคู่สุดท้ายครับบาร์เซโลนาพบคิโรนาคู่นี้นะครับสุดยอดจริงๆสำหรับคิโรนาครับบุกไปถล่มบาร์เซโลนาถึง4-2ยอดเยี่ยมมากๆเลยสำหรับคิโรนาช่วงนี้โหดได้ใจจริงๆนะครับสำหรับเกมเยือนคู่นี้ลองคิโรนา1ลูกคู่นี้ก็กินกันไปนะครับส่วนค่ำคืนวันจันทร์นะครับยังมีฟุตบอล น่าสนใจอยู่บ้างหลายคู่เหมือนกันนะครับเราให้คู่ไหนบ้างไปดูกันได้เลยครับ
คู่แรกที่เราเลือกมาก็เป็นฟุตบอลไทยลีกครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับโปลิศเทโร FC ครับคู่นี้เจ้าบ้านต่อที่ปปสูงต่ำ 2.5 ครับ
สำหรับตารางคะแนนนะครับ เชียงรายนะครับสิงห์เชียงรายอยู่อันดับที่5แข่งแล้ว11นัดชนะ4เสมอ4แพ้3ยิงได้12เสีย10นะครับมี16คะแนน win rate ในบ้านอยู่ที่ 50% อยู่อันดับที่4นะครับในบ้านเนี่ยแข่งไปแล้ว6นัดชนะ3เสมอ3ยังไม่แพ้ใครนะยิงได้9เสีย3นะครับเสียน้อยมากนะครับส่วนทางด้านทาง โปลิสนะครับก็อยู่อันดับที่ 10 นะครับ แข่งมาแล้ว 12 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิงได้ 18 เสีย 26 นะ
อืม
เสียเยอะมากนะครับ มี 15 คะแนน
อืม
win rate นอกบ้านอยู่ที่ 50%อยู่อันดับที่ 8 นะครับ โดยที่เกมเยือนเนี่ยแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะ 4 แพ้ 2ยิงได้ 5 เสีย 10 ครับ
ไปดูเฮดเวทคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับเป็นโปลิศเทโรเปิดบ้านชนะสิงห์เชียงรายไป2-1ครับคู่นี้เจอมา10นัดหลังสุดเจ้าบ้านชนะ4เสมอ3แพ้3นะครับทำกำไร40เกมสูงอยู่ที่40นะครับไปดูผลงานสิงห์เชียงรายในการเจอโปลิศเทโรในบ้านพวกเขานะครับเจอมา10เกมชนะ5เสมอ4แพ้ไป1ทำกำไร 62.5 เกมสูงที่ 25% เห็นว่าผลงานช่วงหลังในบ้านสิงห์เชียงรายพวกเขาไม่ค่อยจะแพ้ที่กับโปลิศเทโรแพ้นัดล่าสุดคือย้อนกลับไปปี 2015 เลยทีเดียวนะครับ
โห โคตรนานอะ
ใช่
ฟอร์มของสิงห์เชียงราย
สิงห์เชียงราย
เสียงเนอร์เชียฟอร์มของสิงห์เชียงรายนะครับก็แข่งไปแล้ว10นัดล่าสุดชนะ4เสมอ3แพ้3อัตราทำเงิน40จบสูงที่50นะครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะบ้านค่ายยูไนเต็ดแต่ว่าไม่ทำเงินนะ
อืม
ส่วนสิงห์เชียงรายในบ้าน10นัดหลังสุดชนะ5เสมอ3แพ้2อัตราทำเงิน60จบสูงที่60นะครับในบ้านนัดล่าสุดนี่โอ้โหเสมอท่าเรือนะ
ผลงานดีนะ แบบน่าชนะนะน่าชนะด้วย
ทำเงินนะครับ อ่ะไปดูครับ
ไปดูโปลิศเทโรครับนัดล่าสุดพวกเขาเล่นในฟุตบอลไทยลีกไทยเลยโตโยต้าลีกครับนั่นแหละก็คือบุกไปแพ้สงขลา FC มา5-2 โดยใช้นักเตะชุดเยาวชนเล่นทั้งทีมนะครับผลงาน10นัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านชนะ3เสมอ2แพ้5ทำกำไร30เกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับไปดูผลงานเกมเยือนของ โปลิศเทโรครับเล่นมา10นัดหลังสุดเกมเยือนครับชนะ4เสมอ0แพ้6ทำกำไร40เกมสูงอยู่ที่ 70% ครับ
แพ้เยอะนะ
ใช่ไปดูโปรแกรมนัดถัดไปนะครับสิงห์เชียงรายนะครับจะบุกไปเยือนนครปฐม FC นะครับส่วนโปลิศเทโรเล่นในบ้านเจอกับสุโขทัยนะครับ
ฟอร์ม overall ของทั้ง 2 ทีมนะครับทางสิงห์เชียงรายนี่ฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.45 ในบ้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเก่งนะครับอยู่ที่ 2.0 ส่วนทางด้าน โปลิศเทโรนะครับอยู่ที่ 1.25 นอกบ้านอยู่ที่ 1.50 นะครับทางด้านค่า win rate ของเจ้าบ้านอยู่ที่ 50% ค่า xG อยู่ที่ 0.93 ทำได้จริง 1.50 ถือว่าเป็นทีมที่สร้างโอกาสได้น้อยนะยังไม่หนึ่งลูกเลยแต่ว่ายิงได้เยอะนะ
ใช่ใช่
คมนะครับส่วนค่า XGA อยู่ที่ 1.43 เสียจริง 0.5 โอ้โหสิงห์เชียงรายนี่โดดเด่นเรื่องเกมรับมากๆนะครับ
เหนียวเหนียวเหนียว
ส่วนด้าน BC เทโรนะครับโปลิสก็ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 50% ค่า XG อยู่ที่ 1.37 ทำได้จริง 1.25 เกมรุกก็อยู่ในค่าเฉลี่ยมาตรฐานนะครับส่วนค่า XGA โอ้โห 2.414 นะ
อืม
เสียจริง 2.5 เกมรับที่
ก็ไม่ดี
เยินมากๆนะครับ
ใช่
1นัดแต่จะโดนยิงตั้ง2ลูกกว่าแล้วโดนยิงคือ2ลูกกว่าจริงๆด้วยโอ้โหโดนยิงเยอะมากนะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
สำหรับค่า BTTS ที่ทั้งคู่ทำประตูได้ทั้ง2ทีมอยู่ที่ 63% ค่อนข้างสูงนะครับสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นรวมกันอยู่ที่ 2.88 นะครับ นัดนี้เขาบอกเชียงรายยูไนเต็ดจะชนะอยู่ที่ 50% โปลิศเทโรก็อยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 25 นะครับคู่นี้สูงต่ำเปิดมาที่ 2.5 มีโอกาสสูงอยู่ที่ 54% ครับ อ่ะคู่นี้ว่าไงพี่จิโก
คู่นี้นะครับโอ้โหสิงห์เชียงรายในบ้านผลงานเขาถือไว้วางใจได้นะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีและเสียยากนะครับกองหน้าอย่างบินโลซิมาถึงแม้จะอายุจะ40แล้วยังยิงได้ตลอดเลยนะสำหรับบินโลซิมาส่วนทีมเยือนอย่าง BC เทโรนะครับผลงานช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือว่ามีปัญหาภายในทีมนะครับนักเตะยังไม่ได้เงินเดือนถึง 4-5 เดือนนะนักเตะบางคนนี่ย้ายทีมออกไปแล้วนะเพราะว่ากฎฟีฟ่าเนี่ยถ้านักเตะไม่ได้รับเงินเดือน
โอ้โห
3-4 เดือนสามารถย้ายได้ทีได้ฟรีตามกฎบอสแมนไปอยู่สโมสรไหนได้เลยส่วนกองหน้าอย่างของเกาหลีใต้อย่างวูกุนยอกนี่ก็จะย้ายทีมไปอยู่ลำพูนละนักเตะนี่เผลอๆนัดนี้จะเอาเยาวชนเล่นด้วยนะครับเพราะว่า
สามารถย้ายได้ใช่ไหม
มักเตะบางคนมันไม่มีใจอ่ะมันใช่ไม่ได้เงิน
ไม่มีใจไม่ได้เงินนะทำงานไปไม่ได้เงินจะทำทำไมวะ
เล่นเล่นเตะบอลแล้วไม่ได้เงินมันก็มันท้อแท้แล้วเหี่ยวใจอ่ะ
เสียชื่อนี้หมดนะอ่านดิเนี่ย
เออ โปลิส
เสียชื่อหมดนะเงินไปไหน ชื่อโปลิสหมดเลย
เออ
อ่ะ
เออ
ไปเลยพวกนี้ว่าไงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะ ไปอยู่โปลิสอ่ะ
เออถ้า
ไม่อยากไปอยู่โปลิสด้วย
สงสัยต้องตั้งด่านเยอะขึ้นมั้ง <laughs> อันนี้แซวเล่นนะครับแซวเล่นอ่ะนี่ตอบ
ไปสิงห์เชียงรายครับน่าชนะได้สัก
จริงได้
2-0 น่าจะมีนะ
ใช่ใช่2-0นี่
อ่ะพูดต่อไปครับ
ไปดูฟุตบอลเซอร์เบียนะครับซุปเปอร์ลีกาไปดูลาสนิกี้ไนท์เปิดบ้านพบกับปาร์ติซานเบลเกตคู่นี้ทีมเยือนบุกมาต่อที่ 0.75 สูงต่ำ 2.5 ครับ
สำหรับตารางคะแนนนะครับลาสนิกี้นี่ก็อยู่อันดับที่15นะแข่งไปแล้ว16นะชนะ3เสมอ10แพ้9เลยนะยิงได้13เสีย21มี13คะแนน win rate ในบ้านอยู่ที่ 28.6 นะครับอยู่อันดับที่13ผลงานในบ้านนะ7นัดชนะ2เสมอ2แพ้3นะครับยิงได้7เสีย9ส่วนทางด้านปาติซันเบลเกตนะครับโคตรเถื่อนนะ
เออ
อยู่อันดับที่1แข่งไป16นัดชนะ14เสมอ1แพ้1ยิงได้38เสีย16อ่ะโอ้โห43คะแนนนะ
อืม
win rate นอกบ้านอยู่ที่ 87.5 นะครับอยู่อันดับที่1เกมเยือนของพวกเขานี่8นัดชนะ 7เสมอ1มันยังไม่แพ้ใครเลยยิงได้20เสีย6นะครับโหดกว่าเกมในบ้านอีกนะ
ชนะ7 <laughs> ยิงได้แค่จุยอะในนอกบ้าน
ต่อเท่าไหร่นะ โอ้โหไม่ต้องไปดูต่อแล้วมั้ง
0.75 ไปดูให้ตัวคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะเป็นปาริซานนะเปิดบ้านเฉือนชนะลาซิกี้ไนท์ไป2-1คู่นี้เจอกันมา10นัดหลังสุดเจ้าบ้านอย่างลาซิกี้ชนะได้แค่1เสมอ1แพ้ไป8ทางกำไร40เกมสูงอยู่ที่50อาจจะเห็นว่า ลาซิกี้นะแพ้เยอะนะครับแต่ก็ส่วนมากจะแพ้ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะ 1-0 2-0 อะไรเงี้ย
ไหนดูดิ มันยังไม่จบฤดูกาลเนาะ
ยัง
นี่มันตอบแปลกๆนะ
ใช่
<laughs> ตอบแปลก
ไปดูผลงานในบ้านลานิกี้ในการเจอปาริซานครับเล่นมา10เกมชนะไป3เสมอ3แพ้4ทำกำไร50เกมสูงที่50นี่ไงในบ้านก็ถือว่าสูสีอยู่ก็ถือยังพอสู้กับปาร์ติซานได้นะครับ
ผลงานของลาสนิกี้นะครับ10นัดหลังสุดชนะ2เสมอ3แพ้5แต่ทำเงิน40จบสูงที่ 30นะครับ
นี่ไอตัวนี้ทีมเก่งนี่
โซเวนาสเวดา
อ่า
โดนมาก็4นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยแพ้รวดนะครับแล้วก็ไม่ทำเงินเลยนะส่วนผลงานของลาสนิกี้ในบ้าน9นัดหลังสุดชนะ3เสมอ3แพ้3อัตราทำเงิน33จบสูง 22% โดยที่4นัดในบ้านไม่ทำเงินเลยนะครับแล้วก็ จบในบ้านเนี่ยต่ำ5นัดรวดนะครับ
ตาม ไปดูผลงานทีมเยือนอย่างปาร์ติซานเบลเกตนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับ FK มานะครับ1-1เล่นมา10เกมนะครับชนะไป8
แม่งอ่านชื่อทีมไม่ออกแม่งอ่าน FK อย่างเดียว
เล่นมา10เกมนะครับชนะไป8เสมอ1แพ้1ทำกำไร40เกมสูงที่ 60% ครับ ไปดูผลงานเกมเยือนของปาร์ติซานเล่นมา 8 เกมชนะ 7 แพ้ 1 ทำกำไร 37.5 เกมสูงที่ 50 จะเห็นว่าเกมเยือนก็ไม่ได้ค่อยทำกำไรเยอะมากเท่าไหร่นะ
เฉือนๆนะ
เออใช่แต่ก็ถือว่าชนะได้ตลอดแล้วเกมรับเกมเยือนก็ถือว่าเหนียวด้วยใช่
นั้นนี้มันต่อน้อยอ่ะ
ไปดูโปรแกรมนัดถัดไปนะครับลานิกกี้จะบุกไปเยือนลานิกกี้1923เหมือนกันส่วนปาร์ติซานก็เล่นในบ้านเจอลานิกกี้อะไรวะอ๋อ
เอาไอ้ร้านนิกกี้ไอ้
อ๋อ 1923
กี้เดียวกันแต่คนละวัน
เออกี้ ใช่ใช่
อ่ะไปดูฟอร์มโอเวอร์ของทั้งสองทีมนะครับสำหรับลาสนิกกี้ไนท์นะครับ ฟอร์มโอเวอร์อยู่ที่ 0.81 ในบ้านอยู่ที่ 1.14 นะครับส่วนเบลเกตนี่ฟอร์มโอเวอร์อยู่ที่ 2.69 นอกบ้านโคตรเก่งนะอยู่ที่ 2.75 สำหรับลาสนิกกี้ไนท์
อืม
win rate ในบ้านอยู่ที่ 29% ค่า xG อยู่ที่ 1.73 ทำได้จริง 1 ลูกเกมรุกไม่คมอย่างแรงนะครับ
อืม
ค่า XGA บอกจะเสียประตู 1.63 เสียจริง 1.29 เกมรุกยังโอเคเกมรับโอเคนะครับถือว่าใช้ได้อยู่เลย
ใช่ใช่ ใช่
ส่วนทางด้านปาติซานเบลเกต win rate นอกบ้านอยู่ที่ 88% ค่า XG อยู่ที่ 2.16 ทำได้จริง 2.50 เกมรุกโคตรเถื่อนนะครับ
มีโอกาสนี่จบปุ้งปุ้งปุ้งเลยนะฮะ
ส่วนค่า XGA บอกจะเสียประตู 1.19 เสียจริง 0.75 เกมรับเหนียวอีกนะครับโอ้โหก็สมเป็นที่1อ่ะ
ถูก
เจอรองโหลด้วยนะ
ใช่
มี 16 ทีมแล้วนี่อยู่ 15 นะครับส่วนค่า
เออ
BTTS ที่ทั้งคู่ทำประตูได้ร่วมกันนะครับอยู่ที่ทั้ง2ทีมอยู่ที่
41%
41% สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นทั้งหมดอยู่ที่ 2.77 นะครับคู่นี้นี่ลาสนิกกี้ไนท์บอกว่าชนะ 29% ปาติซานเบลเกตชนะ 88 นะครับเสมอที่
88
21 คู่นี้สูงต่ำเนี่ยเปิดมาที่ 2.5 นะครับอยู่ที่ 46% ก็มีโอกาสต่ำนะคู่นี้ไม่ต้องดูเลยเยอะมั้ง
ใช่ไปทีมเยือนนะครับปาร์ติซานเพราะผลงานมัน
มันฟ้องทุกอย่างอ่ะ
ผลงาน ภาพรวมต่างๆมันอยู่ที่ทีมเยือนหมดอ่ะแล้วก็
นี่ถ้ามาต่อลูกกว่านะยังคิดนะแต่นี่มันต่อแค่นี้เองอ่ะ
<laughs> ใช่แล้วมันก็เราแต่แค่ rate ราคามันต้องระวังนิดนึงเพราะมันลีกเป็นลีกพวกนั้นนะมันอาจจะมีการ
พลิกล็อก
ตุกติกกันนิดๆหน่อยๆใช่
จุกจิกนิดนึง มีอะไรนิดหน่อยนะครับ
ยังไงก็ต่อไปที่ปาร์ติซานแล้วกันนะครับราคาครึ่งครบลูกน่าจะเบียดเฉือนลานิกกี้ได้ 1-0 ถึง 2-0 ครับผมไปต่ออีกคู่หนึ่งคู่นี้นะครับเป็นฟุตบอลลีกมาเฟียนะครับ
อีกมาเฟีย
<laughs> เป็นฟุตบอลการโชว์ซีอาร์ครับเอโปลีเปิดบ้านพบกับเลเช่คู่นี้ไม่มีใครต่อรองครับ แล้วก็สูงต่ำ 2.25 ครับ
สำหรับตารางคะแนนนะครับเอมโปลีอยู่อันดับที่ 17 นะครับแข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 9 ยิงได้ 9 เสีย 26 นะครับยิงได้น้อยเสียเยอะนะครับมี 11 คะแนนเองส่วน win rate ในบ้านอยู่ที่ 14.3 อยู่อันดับโหล่ของผลงานในบ้านนะผลงานไม่ดีนะโดยที่ 7 นัดในบ้านเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ถึง 5 ยิงได้ 4 เองนะครับเสีย 11 นะส่วนทางด้านเลเช่อยู่อันดับที่ 13 นะครับแข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 4 ยิงได้ 16 เสีย 19 มี 16 คะแนน win rate นอกบ้านก็อยู่ที่ 0% นะครับแล้วก็อยู่อันดับที่ 16 โดยที่นอกบ้านเนี่ยแข่งไปแล้ว 6 นัดชนะถึง 4 นะไม่ชนะใครนะแต่ว่าเสมอ 4 แพ้ 2 นะครับเป็นทีมจอมเสมอนอกบ้านจริงโดยที่ยิงได้ 7 เสีย 9 ครับ
ไปดูผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านเอมโปลีว่าเขาก็เฉือนชนะเลเช่ไป1-0ครับคู่นี้เจอกันมา10เกมครับเจ้าบ้านชนะ4เสมอ4แพ้2ทำกำไร 75% เกมสูงที่ 33% เห็นว่า Head to Head ช่วงหลังที่เป็นทางด้านเอมโปลีน่ามีผลงานดีกว่าและ4นัดล่าสุดก็ทำกำไรติดต่อกันเลยในการเจอเลเช่นะครับ
ดีกว่าเยอะเลยแหละ
ไปดูผลงานในบ้านของเอมโปลีในการเจอเลเช่เจอมากันหมด5เกมชนะ3เสมอ2ไม่เคยแพ้นะครับทำกำไร 39.75% เกมสูงที่ 33.3 นะครับ
ผลงานของเอมโปลีช่วงนี้นะครับ10 นัดล่าสุดชนะ3เสมอ2ไป5ตังมือ40จบสูงที่40นัดล่าสุดไปเยือนเจนัวเสมอ 1-1 ทำเงินนะครับส่วนโอ้โหเอมโปลีในบ้านไม่ดีนะครับ10 นัดหลังสุดชนะเพียงแค่2นะครับแพ้ถึง7อัตราทำเงินอยู่ที่20เองนะน้อยมากๆแล้วก็จบสูงที่30ในบ้าน2นัด3นัดไม่ทำตังค์แล้วนะครับโดยที่2นัดล่าสุดเสียด้วยนะครับ
ไปดูทีมเยือนอย่างเลเช่นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับโบโลญญามา1-1พวกเขาเล่นไปทั้งหมด10เกมครับล่าสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยเสมอไป5แพ้ไป5ทำกำไร30เกมสูงอยู่ที่ 50% ครับ นี่ก็พอกันนะครับแต่ไปดูเกมเยือนเลเช่ครับเล่นมา8เกมชนะได้1เสมอ5แพ้2ทำกำไร 75% เกมสูง 37% นะครับเกมเยือนเนี่ยยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับสำหรับเลเช่นะครับหมายถึงว่าแพ้แต่หมายถึงทำเงินพูดผิดนะครับเลเช่
แพ้ ทำเงิน เนี่ยยังไม่เสีย
<laughs> ยังไม่เสียตังค์ให้ใคร
เกมยิงยังไม่เสียนะครับก่อนหน้านี้ทำตังติดมาเลยนะแล้วก็มีแค่2นัดล่าสุดที่อาจจะ drop ไปนะครับเสมอแต่ว่านัดนี้นะ
มันทีมท้ายตาราง
เอมโปลีอ่ะมันฟอร์มเขาดีนะเลเช่เกมเยือนอ่ะ
มันไม่มีใครเหนือมันไม่มีใครเหนือใครบอลมันสูสีกันคู่เนี่ยมัน
แต่เลเช่สถิติเขาเกมเยือนเขาดีไง
ใช่
ยูเว่ยังชนะเขาแค่เพียงแค่ลูกเดียวนะครับ อ่ะไปดู
โปรแกรมนัดถัดไป
ครับ
ไปดูโปรแกรมนัดถัดไปทั้งคู่เอมโปลีจะบุกไปเยือนโตริโนส่วนเลเช่นะเล่นในบ้านเจอโฟซิโนเน่นะครับ
ฟอร์ม overall ของทั้ง2ทีมนี่เอมโปลีฟอร์ม overall อยู่ที่ 0.79 นะครับในบ้านอยู่ที่ 0.57 โหน้อยมากนะส่วนทางด้านเลเช่ฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.14 นอกบ้านอยู่ที่ 0.67 นะครับเสมอเยอะนะส่วนทางด้านเอมโปลี win rate อยู่ที่ 14% ค่า XG อยู่ที่ 0.97 นะครับทำได้จริงๆ 0.57 ถึงครึ่งนะไม่ดีเลยนะเอมโปลีโอ้โหเกมรุกนี่ห่วยมากส่วนค่า XGA อยู่ที่ 1.56 เสียจริง 1.57 เกมรับก็ตรงเป็นตุงนะส่วนทางด้านเลเช่ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 0% ค่า XG อยู่ที่ 0.94 ทำได้จริง 1.17 นะครับเกมรุกถือว่าใช้โอกาสไม่เปลืองนะคมทีเดียวนะครับส่วนค่า XGA บอกจะเสียประตู 1.76 เสียจริง 1.50 เกมรับก็ถือว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยมาตรฐานค่อนข้างไปทางดีนะครับส่วนค่า BTTS ที่ทั้งคู่ประทำประตูได้ทั้ง2ทีมอยู่ที่ 49% สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นร่วมกันอยู่ที่ 2.41 นะครับคู่นี้เอมโปลีจะชนะอยู่ที่ 14% เลเช่0นะครับเสมอที่ 41% นะครับคู่นี้สูงต่ำเนี่ยเปิดมาที่
2.2
2.25 นะคู่นี้ก็ถือว่าก็มีโอกาส 50-50 นะครับสูงต่ำนี่ไปดูที่อัตราต่อรองดีกว่าเนาะ
ใช่
คู่นี้ว่าไงครับ
คู่นี้เช็คราคาล่าสุดนะครับมันมีราคาที่เจ้าบ้านนะเอโปลีต่อเลเช่ที่ปอปอนะแล้วไงมองคู่นี้ครับเลเช่เนี่ยเป็นทีมทำตังจริงๆสำหรับเกมเยือนอ่ะ
และจอมเสมอด้วย
แล้วก็ใช่จอเสมอแล้วเขาบุกไปเสมอไอ้โบลญาด้วยนะในบ้านที่แบบ ที่ฟอร์มดีช่วงนี้สำหรับโบลญายังไงนัดนี้มองไปที่ ทีมเยือนเลเช่นะ
อ๋อเลเช่บ้านมาไปเจอโบโลญญาแต่ว่าเลเช่นอกบ้านเนี่ยนะเสมอเวโรนาแล้วก็เสมออุดินะแล้วก็เสมอมอนซ่าเสมอฟรีออนะ
บ้าน ใช่ เสมอ ฟิออใช่ ยังมองไปที่ทีมเยือนครับเลเช่หน้ารองครับลองมาที่ปอปอได้ครับ โอ้นี่ก็
เลเช่ไม่น่าแพ้นะครับน่าจะเสมอนะคู่นี้
ใช่ ใช่แล้วก็อีกอย่างเคยดูเอมโปลีเล่นในบ้านพวกเขาเกมรุกก็ไม่ได้เท่าไหร่อ่ะเปิดใช้โอกาสเยือนตื้อๆอ่ะเกมรุกไปตื้อๆยังมองไปที่ทีมเยือนแล้วกันครับเลเช่ลองไปได้ที่ปอปอครับ
โคตรห่วยอ่ะ
ไปต่ออีกคู่นึงเป็นฟุตบอลโรมาเนียลีกาวันนะดีโมบูคาเรสต์เปิดบ้านกับยูนิเวอร์ซิตาเลียคูดนะครับคู่นี้ทีมเยือนบุกมาต่อที่ปปสูงต่ำ 2.25 ครับ
สำหรับตารางคะแนนนะครับดินาโมบูคาเรสต์ทีมที่เมื่อก่อนคือชื่อดังมากเลยนะตอนเด็กๆเนี่ยก็อยู่อันดับที่
ใช่
15 นะครับ ตอนนี้แข่งมาแล้ว 18 นัดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ถึง 12 นะครับ ยิงได้ 10 เองนะ เสีย 30 โอ้โห เกมรุกไม่ดีเลย มี 10 คะแนน win rate ในบ้านอยู่เพียงแค่ 11.1% อยู่อันดับที่ 16 นะครับ โดยที่แข่งไปแล้ว 9 นัดในบ้านชนะเพียงแค่นัดเดียวเสมอ 3 แพ้ 5 ยิงได้3เองนะ 9 นัดยิงได้ 3 นี่ห่วยมากๆนะครับ แล้วก็เสียไปถึง 11 ส่วนทางด้านครูซนะครับอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 18 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 4 ยิงได้ 27 เสีย 26 มี 26 คะแนนนะครับ ส่วน win rate นอกบ้านอยู่ที่ 44.4 ผลงานนอกบ้านเนี่ยอยู่อันดับที่ 2 เลยนะครับ โดยที่เกมนอกบ้านเนี่ยแข่งไปแล้ว 9 นัดชนะ 4 เสมอ 5 นะครับ แล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะ ยิงได้ 18 เสีย 12 ครับ
ไปดู head to head คู่นี้เจอนัดล่าสุดนะครับก็ที่บ้านของคูดนะครับเสมอดีโมบูคาเรสต์ไป1-1คู่นี้เจอมา10นัดหลังสุดเจ้าบ้านชนะได้4เสมอ5แพ้1ทำกำไร50เกมสูงที่ 30% นะครับ ไปดูผลงานในบ้านของดิโมบูคาเรสต์ในการเจอคูดนะครับเจอมา9เกมชนะได้4เสมอ4แพ้1ทำกำไร 25% เกมสูงที่ 57% จะเห็นว่าผลงานที่คู่นี้เจอกันเป็นทางด้านดิโมบูคาเรสต์มีผลงานให้ดีกว่านะแล้วแพ้แค่ครั้งเดียวเอง
ผลงานของบูคาเรสต์ช่วงนี้นะครับก็ 10 นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะเสมอ 4 แพ้ถึง 6 อัตราทำเงิน 30 จบสูงที่ 40 นะโหฟอร์มไม่ดีจริงๆนะ10 นัดที่ไม่ชนะเลยนะส่วนทางด้าน 10 นัดในบ้านชนะเพียงแค่นัดเดียวเสมอ 5 แพ้ 4 อัตราทำเงิน 30 จบสูงที่ 20 นะโหในบ้านนี่ต่ำรัวๆนะครับโอ้โหฟอร์มไม่ดีจริงๆ
ไปดูทีมเยือนอย่างนิวซิตาเลียคูดนะครับนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปถล่มโบโตซานี่มา4-0นะครับ10นัดหลังสุดพวกเขาชนะ5เสมอ4แพ้1ทำกำไร80เกมสูง63นัดล่าสุดชนะรวดทำกำไรติดต่อกัน3นัดและสูงต่ำติดสูงนำสูง3นัดติดต่อกันครับ
โอ้โหฟอร์มนอกบ้าน
ไปดูผลงานนอกบ้านของยูนิเวอร์ซิตาเลียนะครับคูดนะครับ10นัดหลังชนะ6เสมอ4ทำกำไรสูงถึง 90% นะครับเกมสูง 70% 9 นัดเนี่ยโหทำกำไรเรียบเลย
ทำตังหมดเลยนะโหดเลยนะ
เกม
เยือนโหดจริงๆ
เยือน ยอดเยี่ยมเลยคูดนะครับ
ไปดูฟอร์ม overall ของทั้ง2ทีมนะครับดินาโมบูคาเรสต์นี่ฟอร์ม overall อยู่ที่ 0.56 ในบ้านอยู่ที่ 0.67 ส่วนทางด้านอาครูซนะครับฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.44 นอกบ้านอยู่ที่ 1.89 ครับ win rate ของเจ้าบ้านอยู่ที่ 11% ค่า xG อยู่ที่ 1.13 ทำได้จริง 0.33 อย่างที่บอกมันทำประตูได้ห่วยจริงๆนะ3นัดจะยิงได้แค่ลูกเดียวนะโคตรห่วยเลยแย่มากส่วนค่า XGA เนี่ยอยู่ที่ 1.28 ทำเสียจริงอยู่ที่ 1.22 นะครับเกมรับก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่คือเกมรุกมันทำใครไม่ได้อะ
ไม่ ใช่แต่ถ้าโดนก็ถือว่าเป็นประตูได้เลย
ใช่ส่วนทางด้านครูซนะครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 44% ค่า XG อยู่ที่ 1.30 ทำได้จริง 2 ลูกนะครับโอ้โหเกมรุกเถื่อนมากนะครับยิงได้เยอะจริงๆส่วนค่า XGA อยู่ที่ 1.42 เสียจริง 1.33 นะครับ
ก็เกมแล้วก็เหนียวนะ
เหนียวเหนียวใช้ได้อยู่
ใช่
ส่วนค่า BTTS ที่ทั้งคู่ทำประตูได้ทั้ง2ทีมนะครับอยู่ที่ 50% สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นรวมกันอยู่ที่
2.45
2.45 คู่นี้ดินาโมบูคาเรสต์ชนะอยู่ที่ 11% คู่อยู่ที่ 44%เสมออยู่ที่ 45% นะครับ
อืม
คู่นี้สูงต่ำอยู่ที่ 2.25 นะก็ถือว่า 50-50 นะครับไปดูอัตราต่อรองดีกว่านะ
อืม ใช่คู่นี้ครับถึงแม้ภาพรวม Head to Head นะที่คู่นี้เจอกันนะเป็นทางด้านไอ้เจ้าบ้านอย่างดิโมบูคาเรสต์นะมีผลงานให้ดีกว่านะแต่เอานับฟอร์มณปัจจุบันนะต้องไปอยู่ที่ยูนิเวอร์ซิตาเดียคูดเนี่ยจริงๆครับ
โหดจริง
ผลงานเขาถือว่ายอดเยี่ยมเกมเยือนเนี่ยโอ้โหแล้วนัดล่าสุดบุกไปถล่มโบโตซานี่ถึง 4-0 น่ะเกมลุกถือว่าคมจริงๆครับสำหรับเกมใช้โอกาสไม่เปลืองด้วยสำหรับทีมเยือนคูดนะ
โอ้โห นี่อยู่รองบวยนะมี 16ทั้งลีกมี16ทีมดินาโมบูคาเรสต์อยู่15เลยนะ
อืม อืม ใช่
โอ้ฟอร์มไม่ดีจริงๆ
ยังไง คู่นี้ครับมองไปที่ทีมเยือนครับต่อไปที่ปปอยู่ครับสำหรับคูดนะครับราคาปปถือว่าน่าเล่นและน่าเชียร์เลย
1-0 ก็
เออ
ริ้วแล้ว 1-0 เองอ่ะไปครับ
ใช่ ไปต่อที่คู่5เป็นฟุตบอลกันโชซีอานะไปดูไกลี่เปิดบ้านพบกับซัสโซโลนะคู่นี้เจ้าบ้านต่อที่ปปสูงต่ำ 2.75 ครับ
สำหรับตารางคะแนนของ2ทีมนะครับกายาลี่นี่รองบวยนะก็อยู่อันดับที่19นะครับแข่งมาแล้ว 14นะชนะ2เสมอ4แพ้8ยิงได้13เสีย26มี10คะแนน
อืม
win rate ในบ้านอยู่ที่ 28.6 นะครับอยู่อันดับที่15นะครับโดยที่ในบ้านแข่งมาแล้ว7นัดชนะ2เสมอ2แพ้3ยิงได้9เสีย14นะครับส่วนซัสซูโรอยู่อันดับที่15แข่งมาแล้ว14นะชนะ4เสมอ3แพ้7นะครับยิงได้21เสีย26นะครับอยู่
อืม
มี15คะแนน win rate นอกบ้านอยู่ที่ 33% อยู่อันดับที่9นะครับเกมนอกบ้านโดยที่นอกบ้านแข่งมาแล้ว6นัดชนะ2เสมอ1แพ้3นะครับยิงได้10เสีย13ครับ
ไปดู Head to Head คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านไกลี่ครับก็เฉือนชนะซาโซโลไป1-0นะครับคู่นี้เจอกันมา10นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอย่างไกลี่ชนะได้1เสมอ7แพ้2ทำกำไร50เกมสูงอยู่ที่40คู่นี้เจอกันช่วงหลังผลงานออกเสมอกันเยอะมากๆเลยนะครับ ไปดูผลงานเกมเหย้าในการเจอซัสโซโลนะครับพวกเขาเจอมา8เกมครับไกลี่ชนะได้3เสมอ4แพ้1ทำกำไร 37.5 เกมสูงอยู่ที่ 50% นะครับ
ผลงานของกายาลี่ช่วงนี้นะครับ10นัดหลังสุดชนะ2เสมอ3แพ้5นะครับอัตราทำเงิน50จบสูง70นะครับเพราะจบสูงเยอะนะผลงานช่วงหลังเนี่ยเขาก็ พูดไงเดียไม่ชนะนะครับแต่เขาทำเงินนะ
อืม อืม
ล่าสุดเนี่ยทำเงินโอ้โห ที่เขาเสียทั้งหมดอ่ะ3นัด
ที่เหลือทำตังค์เงียบ
มาที่เหลือทำตังหมดเลยนะครับไม่มีเจ้าบ้างอะไรบ้างนะส่วนกายาลี่ในบ้านนะครับ10นัดหลังสุดชนะ4เสมอ3แพ้3อัตราทำเงิน60จบสูง50ในบ้าน3นัดทำตังหมดเลยนะครับ
หลังจากพลิกชนะโฟซิโนเน่นะโดนนำก่อน 2-0 พลิกมา 4-3 เนี่ย
หลังนั้นทำตังหมดเลยอ่ะ
ไปดูผลงานทีมเยือนอย่างซัสโซโลนั้นล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้ โรม่าไป1-2นะครับ10เกมหลังสุดพวกเขาชนะ2เสมอ4แพ้4ทำกำไร20เกมสูงที่44เกมล่าสุดสูงต่ำออกสูงติดต่อกัน4นัดติดนะครับ ไปดูผลงานซัสโซโลในเกมเยือนพวกเขาเล่นมา10เกมนะครับชนะได้3เสมอ3แพ้4ทำกำไร30เกมสูงอยู่ที่ 50% ครับ
ไหวไหมซัสซูโอโลเนี่ย
นั่นดิ
<laughs> อ่ะไปดูโปรแกรมครับ
ไปดูโปรแกรมนัดถัดไปนะครับไกอารี่นะครับบุกไปเยือนนาโปลีส่วนซัสโซโลจะบุกไปเยือนอูดิเนเซ่ครับ
ไปดูฟอร์ม overall จากเว็บไซต์ต่างประเทศกันนะครับฟอร์ม overall ของกายาลี่เนี่ยอยู่ที่ อยู่ที่ 0.71 ในบ้านอยู่ที่ 1.14 นะครับส่วนทางด้านซาซูโอโลฟอร์มโออยู่ที่ 1.07 นะครับนอกบ้านอยู่ที่ 1.17 ใกล้เคียงกันนะแต่กายาลี่น่
มันแดงแดงแล้วก็ส้มแดงแดงส้มเหมือนกันอ่ะไม่มีเขียว
าจะได้บัฟเจ้าบ้านนิดนึงความเป็นเจ้าบ้านนะครับส่วน
เออ
win rate ของเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ 29% ค่า XG อยู่ที่ 1.27 ทำได้จริง 1.29 เกมรุกโอเคนะ
มีโอกาสแล้วจบได้ตลอดเลยใช่
คมนะ แล้วยิงได้ลูกกว่าด้วยส่วนค่า XGA บอกว่าจะเสียประตูอยู่ที่ 1.31 เสียจริง 2 ลูกเกมรับคือ ทุเรศครับ
อืม
เสียเยอะ ซาซูโอโล win rate นอกบ้านอยู่ที่ 33% ค่า XG อยู่ที่ 1.33 ทำได้จริง 1.67 เฮ้ยซาซูโอโลโอเคนะ
เกมรุกโอเคเลย
แต่ว่าเกมรับค่า XGA อยู่ที่ 1.78 นะครับ
เสียเยอะไปหน่อย
เสียอยู่ที่ 2.17 เสียเยอะไปหน่อยโอกาสก็โดนเยอะด้วยนะแต่ก็เสียเยอะด้วยนะครับเกมรับไม่ค่อยดีส่วนคู่นี้ค่า
อืม
BTTS โอ้โหสูงทีเดียวบอกทั้งคู่ยิงประตูที่ 77% นะสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นทั้งคู่
อ่า
3.56 คู่นี้เนี่ยกายาลี่ชนะ 29% ซาโลมีโอกาสชนะอยู่ที่ 33% เสมออยู่ที่ 23% คู่นี้สูงต่ำอยู่ที่
2.7ฮะ
2.75 นะผมมีโอกาสสูงนะ
อืม
คู่นี้เดี๋ยวไปดูเนี่ยมันมีตัวเลขอยู่อันหนึ่งที่เคยบอกนะวันก่อนก็ใช้ติดไปแล้วใช้สูตรนี้ติดไปแล้วไอ้ทีมที่มันยิงน้อยๆนะครับเนี่ยไอ้ทีมที่ยิงได้ลูกนึงไม่ถึงลูกเนี่ยแต่ว่าไอ้ทีมแล้วมันเสียเยอะๆเนี่ยนะ
อืม อ่า อืม
เวลามันเจอกันนะแล้วถ้าต่อสัก2ลูกกว่าๆนะ
มันจะยิ่ง เออ
แม่งยิงทะลุเพดานเลย
ใช่แล้ว rate เปิดแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะยิงทะลุทะลวงสูงต่ำเพราะว่ามันเป็นบอลท้ายตารางอ่ะมันเป็นต้องชนะในบ้านนะแล้วไกอารี่ผลงานช่วงหลังอ่ะเขายิงเยอะนะแล้วผลงานในบ้านเริ่มดีขึ้นนะ
อืม อืม ใช่ ใช่
ภายใต้การคุมทีมของเคลาดิโอลานิเอลี่เนี่ยถือว่าเริ่มกลับมาทำอยู่ในฟอร์มที่ดีนะ
อ่ะเผลอๆจะหลุดจะรอดเอานะเนี่ย
คู่นี้ก็ จะรอดแล้วนัดหลังจากชนะโฟซิโนเน่กลับมาพลิก4-3อ่ะกำลังใจมาเลยคู่นี้ไปที่
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวขอดูนี่อ่ะไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่เป็นไรเอาอ่ะฟันธงเลย
ไปดูเนี่ยดู ฟันธงไปที่ราคาสูงนะครับ 2.75 ที่กายาลี่ได้เลยครับสำหรับคู่นี้ทะลุทะลวงแน่
ครับไปกันเลยครับ
ไปที่คู่สุดท้ายไปดูลาโยบาเยกาโนเปิดบ้านพบกับเซลตาบีโก้นะครับคู่นี้ครับเจ้าบ้านต่อที่ปปสูง 2.25 ครับ
สำหรับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับราโยบาเยกาโน่นี่อยู่อันดับที่ 11 นะแข่งมาแล้ว 15 นัดชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 4 ยิงได้ 16 เสีย 22 มี 19 คะแนนนะครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ในบ้านอยู่ที่ 14.3% อยู่อันดับที่ 15 นะในบ้านเนี่ยแข่งมาแล้ว 7 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิงได้ 9 เสีย 15 ยิงได้น้อยนะครับบาเยกาโน่ถ้านอกบ้านเขาเก่งนะในบ้านเนี่ยเขาตื้อเหลือเกินส่วนเซลตาบิโก้ปีนี้แย่จริงๆนะอยู่อันดับที่
อืม
18 นะครับโดยแข่งมาแล้ว 15 นัดชนะ 1 เสมอ 6 แพ้ 8 ยิงได้ 15 ยิงได้น้อยนะครับเสีย 25 มี 9 คะแนน win rate นอกบ้านอยู่ที่ 14.3 นะครับอยู่อันดับที่ 13 โดยที่นอกบ้านเนี่ย 7 นัดชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับเสมอ 2 แพ้ 4 ยิงได้ 10 เสีย 13 ครับ
ไปดูเฮดทูเฮดที่คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเซลต้านะครับเปิดบ้านถล่มลาโยไป 3-0 นะคู่นี้เจอมา 10 นัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านอย่างลาโยนะครับชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 ทำกำไร 40 เกมสูง 60% ครับ ไปดูผลงานลาโยในบ้านเจอกับเซลต้านะครับถือว่าผลงานเขาดีนะเวลาเจอกับเซลต้าผลงานในบ้านเจอมา 10 เกมชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ทำกำไร 60 เกมสูงที่ 70% ครับผลงานช่วงหลังอะทำกำไรแล้วก็ไม่แพ้ให้กับเซลต้าบีโก้เลยนะครับแต่ 2นัด
7 นัดที่ผ่านมาในบ้านเขาไม่แพ้เซลตาบิโก้เลยนะ
ล่าสุดที่0-0 เนี่ย
เสมอ 0-0 ไปดูฟอร์มราโยเบเยกาโน่กันนะครับ10นัดหลังสุดชนะ3เสมอ5แพ้2นะครับอัตราเงิน70จบสูงที่60นะครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะได้0-2ก็ทำเงินกันไปนะครับส่วนผลงานในบ้านของเขา7นัดหลังสุดชนะ1เองนะครับเสมอ4แพ้2อัตราเงิน 42.9 จบสูง 57.1 นะครับโอ้โหในบ้านนัดล่าสุดก็เอาชนะเสมอบาซ่าได้นะ 1-1 ทำตังนะ
อืม ใช่ไปดูผลงานทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้ครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะเซลตาโอนะครับ2-1ครับ10เกมหลังสุดพวกเขาชนะ2เสมอ4แพ้4ทางกำไร20เกมสูง50นะครับ ไปดูผลงานเกมเยือนเซลตานะครับเล่นมา10เกมนะครับยังถือว่าชนะยังโอเคนะชนะ4เสมอ2แพ้4ทางกำไร60เกมสูงอยู่ที่ 50% ครับ ไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับ ลายโยนะครับอยู่ไปเยือนโอซาซูน่าส่วนเซลตาบิโก้จะกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งเจอกานาดานะครับ
ไปดูฟอร์ม overall ของทั้ง 2 ทีมนะครับราโยเบเยกาโน่ในฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.27 ในบ้านอยู่ที่ 1 นะครับส่วนทางด้านเซลตาบิโก้ฟอร์ม overall โอ้โหตัวแดงหมดเลยว่ะ ฟอร์ม overall อยู่ที่ 0.60 นอกบ้านอยู่ที่ 0.71 นะครับ
ครับ
win rate ของเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่
ทีมท้ายตารางนะ
14% ค่า XG อยู่ที่ 1.74 ทำได้จริง 1.29 เกมรุกไม่ดีนะครับ
อืม
ส่วนค่า XG บอกจะเสียประตู 1.48 เสียจริง 2.14 เกมรับในบ้านคือเยินมากๆนะครับ
เกมรับไม่ดีนะ
ส่วนเซลตาบิโก้ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 14% เท่ากันเลยนะในบ้านนอกบ้านค่า
อ่า
XG อยู่ที่ 1.27 ทำได้จริง 1.43 ใกล้เคียงกันนะถือว่าตัวเลขนี่คือแบบไม่ได้โดดกันมากแต่ว่าทางเซลตาบิโก้เกมรุกจะดีกว่าหน่อยส่วนค่า
ตัวเลขใกล้เคียง
XG จะบอกว่าจะเสียอยู่ที่ 1.51 เสียจริง 1.86 ก็ถือว่าอย่างว่าเกมมันท้ายตารางมันต้องโดนยิงเยอะอยู่แล้วนะ
เกมรับ อืมอืม
คู่นี้ค่า BTTS บอกว่าอยู่ที่ 71% นะครับสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 3.36 นะครับคู่นี้บาเยกาโนชนะอยู่ที่ 14 เซลตาบิโก้ชนะอยู่ที่ 14% เสมอที่ 43 มีโอกาสเสมอนะครับคู่นี้สูงต่ำอยู่ที่ 2.25 นะครับโอ้ก็มีโอกาสนะเพราะว่า 2.5 เนี่ยไป 57% ละ 2.25 เผื่อ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวแวะไปดูอันนี้กันหน่อยดีกว่าสำหรับบาเยกาโนเนี่ยกับเซลตาบิโก้ในค่าตารางมันคำนวณมาบอกว่าคู่นี้มีโอกาสที่เซลตาบิโก้จะบุกมาชนะ 2-1 นะ
อืม
หรือเผลอๆอาจจะไป 3-1 อะไรอย่างนี้เลยนะ
อะไรอะ ใช่
ส่วนค่า XG เนี่ยก็เป็นทางด้านเซลตาบิโก้ที่มีโอกาสเยอะๆกว่านะ
ใช่เพราะว่าจริงๆค่ายจริงๆเซลตาบิโก้เป็นทีมที่เขาสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะนะแต่แค่จบไม่คมเท่านั้นเองมีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสได้เก่งมากๆเลยครับแต่มันจบไม่ได้อะมัน
ยิงไม่เข้า อ่ะนัดนี้นะถ้าแบบจบคมๆเลยนะสกอร์อยู่ที่อะไร
เนี่ย อืม
2-1 เนี่ยจะอยู่ที่ 9% เลยนะอ่ะสูงไหมสูง
อืม สูงสูง
อ่ะถ้าทายมาทายสกอร์ที่เกิดขึ้นจริงๆจากค่าสถิติที่เกิดขึ้นนะครับคู่นี้เนี่ย 2-1 2-1 2-1 2-1 ไหมอยู่ที่ 8% นะก็ยังสูงอยู่ดี
สูงใช่
อ่ะ
อ่ะ
คู่นี้มีให้เลือก2แบบนะจะไปที่เซตาบิโก้ก็ได้หรือจะไปสูงก็ได้แต่ถ้า
จะไปสูงก็ได้แต่ผมคิดว่าไปสูงดีกว่า
ใช่ไปสูงปลอดภัยกว่า
ใช่ครับยังไงคู่นี้ครับให้เลือกไปที่ราคาสูงแล้วกัน 2.25 นะครับยังไงก็คิดว่าน่ายิงกันเยอะเพราะว่าบอลมันท้ายตารางด้วยกันอ่ะ
เหมือนสูตรคู่เมื่อกี้แหละไอ้ที่ผมบอกไปอะไอ้ที่มันยิงกัน
เออ อืม
ยิงกันน้อยๆแต่เสียกันเยอะๆเนี่ยมันสูงประจำเลย
อืม ใช่ครับยังไงคู่นี้ครับฝากไปที่ราคาสูง 2.25 ครับเดี๋ยวเราไปสรุปทีเด็ดที่ให้ไปของค่ำคืนวันจันทร์ทั้ง 6 คู่นะคู่แรกต่อเชียงรายปปคู่ที่2ต่อปาริซานเบลเกตครึ่งครบลูกคู่ที่3รองเลเช่ราคาปปนะครับ คู่ที่4ต่อคูดไปที่ปป คู่ที่5สูงกายาลี่ราคา 2.75 และคู่สุดท้ายคู่ที่6สูงลายโยบาเยกาโนราคา 2.25 ฝากไว้4ตัวในดวงใจ4ตัวที่น่าลุ้น4ตัวที่น่าแทง4ตัวตรงที่รับทรัพย์และรับตังค์ต่อเชียงรายปปต่อปาฏิซานเบลเกต ครึ่งควบลูกและก็สูงไกยาลี่ 2.75 และก็ต่อลายแล้วก็สูงลายโยบาเยกาโน 2.25 ครับนี่ก็เป็น4ตัวที่รับค่ำคืนวันจันทร์ที่น่าลุ้นน่าเชียร์นะครับแล้วก็ฝากย้ำเช่นเดิมช่อง YouTube ของจิ๊กโก๋กาบอลและช่อง TikTok ของจิมมี่นะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามพวกเรากันคนใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ยังไง อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับที่ใต้คลิปยังไง
จะด่าก็ได้นะอยากให้ด่าด้วยซ้ำด่าแล้วมัน
มึงให้ไม่แม่นเลยมึงให้ข้อมูลมึงเยอะมึงให้ไม่แม่นเลยอะไรพวกนี้พิมพ์มาเลยนะครับ
อยากเถียงอ่ะกูอยากเถียง
อยากเถียง อยากเถียงยังไงก็วันนี้วันจันทร์ก็ให้ทุกท่านจงโชคดีและก็รวยๆทุกท่านครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ